สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆครับมาลุ้นตกปลานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคนชนเผ่าม้งนะครับ ก็ก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ภูทับเบิกหรือว่าเขาค้อนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามกันเลยดีกว่านะครับผมหมานไหมวันนี้ <laughs> เงียบกริบเลย ยังไม่ได้ลงกระชังเลยอู้ยี่สกเหรอใช่ไหมเอาเอามากี่โลเมื่อกี้
น่าจะเป็นสิบแล้ว
น่าจะสิบขึ้นนะเนาะ
ใช่ครับ มันก็คงจะวนเวียนเวียนมาแถวนี้
อ่าเดี๋ยวมันกินจนได้อะเนาะ <laughs> เวียนไปเวียนมาเดี๋ยวก็กินจนได้
วันนี้ไม่ขอมากนะขอแค่ตัวนี้ตัวเดียวกลับบ้าน
ใช่ไหมคุ้มละ
คนที่เจ้าทางเจ้าสายขอตัวนี้ตัวเดียวกลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่หวังเยอะละใช่ไหม
ไม่หวัง
ตัวเล็กไม่ต้องเอา <laughs> เล่นตัวใหญ่เลย
ท้องฟ้ามันไม่เปิดด้วยแหละ
อืมดูเหมือนฝนจะตกเมื่อกี้แต่ไอช่วงช่วงเช้าไม่ใช่เมื่อกี้
ครับ
แต่มันก็ไม่ตกมันตกอยู่โน่นทางไม่รู้ว่าทางไหนนะปลาปลาเล็กเยอะนะ
ปลาเล็กๆเนี่ยมันมากินเสร็จโยนโยนอาหารให้มันก็มาเกาะนะแต่ว่าโยนเหยื่อไปตรงนู้นปลามันไม่เข้าเลย
<laughs>
โยนไปตรงนี้มันก็มาเล่นอยู่
ลงชิงชิงดิวด้วย
ไม่ครับ
ไม่ใช่ชิงดิวอ๋อใช้ทุ่นเฉยๆคนคนเยอะหน่อยนะวันนี้
คนเยอะ
สิบกว่าแล้วเนาะ
เยอะ
วันนี้
เนี่ยปลาน้อยมันกินเศษอาหารเต็มเลยแต่ตรงหน้าเบ็ดมันไม่ไป
ใช่ นี่ ปลาน้อยปลานิล
ปกติถ้าปลาน้อยมันมาเล่นเศษอาหารทางนี้มันน่าจะเข้าบ้างแล้วเนาะ
มันก็อยู่ห่างกันเติบเนาะ
อืมแต่ตัวที่มันมีไซส์มันก็จะไม่มาอย่างเงี้ย
ไม่มาไม่มา
ใช่อันนี้ตัวตัวเล็กๆ
มันอยู่น้ำลึก พวกนั้นมันหากินน้ำลึกเหมือนมันรู้นะว่าเราจะไม่เอามัน
ใช่
<laughs> มาแบบไม่กลัวเลยความจริงเอาเหมาหว่านก็ได้นะเนี่ยปลาพวกนี้
มีโซนของเราตกโซนตกไงแต่เราเนี่ยเมื่อวานก็ไม่ดีจะโดนโดนโดน
โดนโดนเขาว่าใช่ไหม
เรา
ไซส์นี้ก็กำลังทอดเลยเนี่ย
ครับ แล้วกำลังตกตกอยู่ถ้าสมมติคนตกตกอยู่เอาแหมาหว่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหโดนแน่
เรียบร้อย <laughs> เขาด่า
<laughs> ไม่โดนด่าน่าจะโดนตีน
<laughs> โดนโดนตีนเลย
ใช่
เออ
เพราะว่าเขาเรียกมารยาททางสังคมอะเนาะ
ใช่ใช่ เรา
บางคนก็ไม่สนนะบางคนก็ แต่ถ้าเราขาย
เอ๊ะเห็น เขาว่าทางไอ้คนทางอะไรนะทาง ทางเขมรเนาะ
ใช่
เขาตกเป็ดไอ้ปลาอะไรนะปลาพวกปลาสร้อยปลาอะไรนะอยู่
อ่า
ไปลงกวนน้ำเขา
อืม
เออ
มันจะมีบางคนที่แบบ คือเขาอาจจะคิดไม่ถึงอ่ะเขาเขาอาจจะคิดไม่ถึงหรือว่าเขาไม่ทันคิดหรือว่า หรือว่าตั้งใจไม่รู้อ่ะบางทีเขาเขาอยู่ๆเนี้ยมาถึงก็
ลงเลยใช่ไหม
ลงขาย
อืม
งมหอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่า ซึ่ง มารยาททางสังคมอ่ะถ้าเราถ้าเราเห็นแล้วมันไม่ควรมันไม่ผิดหรอกเพราะว่ามัน
มันมันไม่ควร ใช่ไหม
ใครหากินยังไงก็ได้แต่ว่าถ้าเขาหากินอยู่ฝั่งนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปทำแบบนั้นไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ แต่บางคนมันขาดจิตสำนึกอ่ะมันไม่รู้อ่ะไม่สนอ่ะอะไรเงี้ย
มัน ใช่ใช่ มันไม่สนใจใคร
ใช่คือ
จะหาแต่เอาเอาแต่ตัวเองอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วไม่มีจิตสำนึก
ใช่ บางคนนี่เห็นเราตกอยู่ นู่น
อ่า
เดินไป ไปไกลๆไปหาไกลๆเนาะ
อืม
เอ๊ะด้านในไม่มีหว่านแหวันนี้
แต่จีเมื่อกี้ไม่ได้ถ่วงตะกั่วแล้วเหรอจี
อ๋อ
อืม
ถ่วงฮะ
เราต้องถ่วงตะกั่วมันจะได้ไม่
ถ่วงหรือว่าถ่วงไอ้ลูกลูกน้อย
เราเราเอาตะกั่วถ่วงว่าผมมีตะกั่วอยู่อ่ะ
อืม
ต้องถ่วงตะกั่วมันจะได้ไม่ขยับเราเนาะ
อืม
ถ้าไม่ถ่วง ไม่ถ่วงสมอมันก็ขยับมาอย่างนี้ตลอดเลย ต้องถ่วงอ่ะ
อืม
นี่ลงมาจากภูทับเบิกนี่ใช่ไหม
น่าจะเข็กน้อยครับ
เข็กน้อย อืม มากันเยอะไหมวันนี้เข็กน้อย
มากันสองคนนี้ครับ
มาแค่สองคน
ครับผม
เอารถยนต์มา
ครับ
ปกติก็
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ส่วนมากจะมานอนกันเนาะ
ทีนี้เขาว่าเขาไม่ให้นอนแล้วไม่รู้ว่าทำไมไม่ให้นอนไม่รู้
มอเตอร์ไซค์มาด้วย มีปัญหากัน
ฮะ
เขาบอกมีปัญหากัน
ใครมีปัญหาไม่รู้อ่ะ
กินเหล้ากันช่วงสงกรานต์นี่เขาบอก
อ๋อกินเหล้ากันเหรอ
ใช่กินเหล้ามีปัญหาอะไรกันไม่รู้
เหรอ
<laughs>
กินเหล้าแล้วมีปัญหากัน
เขาเอาผู้หลักผู้ใหญ่ทางหมู่บ้าน ลงมาเคลียร์
ทับเบิกเหรอ
ทีเนี้ย
ที่ไหน
ทีเนี้ย
อืม
กวนส้นกวนมาก
ผมไม่ใจมันเต้นอยู่
เอาไปหย่อนตรงนั้นมันก็ไม่กินนะ
อืม
<laughs>
ก็ตีอยู่ตรงนี้แหละมันก็น่าจะวนเวียนเวียนอย่างเงี้ยแต่ไปอ่ะ
มันวนเวียนอยู่ตรงนี้แต่ว่ามัน อาจจะ <laughs> ก็อย่างว่าแหละมันปลามันก็ไปเรื่อยของมันอะ
ใช่
โอ้ถ้าโดนตัวนี้เนาะมันเลยเนี่ย
อืม
เยอะเป็นชั่วโมงเลยนะ
ตรงไหนเขามีปัญหากันคนในหมู่บ้านนี่เหรอ
ใช่
ที่ไหน
พวกมาตกนี่แหละ มาตกเป็ดนี่แหละ
เราเข้าป่าของป่าเข้าสิง
ใช่ กินเหล้าแล้ว มีปัญหากันต่อว่าอะไรกันไม่รู้
ปกตินี่มันเมื่อก่อนเนี่ยตอนเย็นๆประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยคนจะขึ้นมาเที่ยวขึ้นมาพักผ่อนมาวิ่ง
เห็นเขาว่า
อืมจริงๆเขาไม่น่าเปลี่ยนแบบนั้นหรอกเขาจริงๆอ่ะรปภอ่ะ
อืม
น่าจะมาอยู่ตรงนี้กัน ตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็มาคอยมาดูแลมาควบคุมกรรมการหมู่บ้านนะเนาะ
งบ งบมันไม่มีจ้าง
อืม ก็จะได้มาดูแลมาควบคุมอ่ะคือจริงๆอ่ะให้หมู่บ้านเขาบริหารจัดการเลย ถ้าเกิดคุณไม่มีงบอ่ะคุณก็ให้ดิในชุมชนเนี่ยให้ ให้เขาบริหารจัดการเลยทำเป็นเป็นทำเป็น
ไม่ เด็กวัยรุ่น
ไม่
เด็กวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่นนี่แหละ
มันเข้ามาแล้วมาทำลายสิ่งของ แล้วเขาเลยปิด
มันก็แถวนั้นไง
เราก็จัดเราก็จัดนี่สิเราก็จัด
ถ้า
ส่วนหนึ่งอยู่นี่ส่วนหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นไปให้เงินเดือนเขาไปแล้วก็เนี่ยพวกผมมาตกปลาก็เก็บตังค์ดิ
อืม
ใครวางไข่ใครอะไรเนี่ยก็เก็บตังค์ที่มันก็มีเงินจ้างเขาแล้ว ใช่ไหม
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องของเรื่องไอ้พวกขายมันคนถิ่นไง
คนถิ่นนี่แหละตัวดีนั่นแหละตัวแหกกฎนั่นแหละ
<laughs> ใช่ไหม
ไอ้พวก
อืมหลายตัวนะนี่
พวก ไอ้โอ้กินย้อนไอ้พวกคนเจ้าถิ่นนั่นแหละ
นั่นแหละ
เจ้าถิ่นนี่แหละพวกแล้วพวกผู้มีอำนาจพวกปกครองท้องถิ่นนั่นแหละตัวดีเลยแหละ
นั่นแหละก็อย่างนั้นแหละ
ตัวแหกตัวตัวปกครองท้องถิ่นแหละตัวดีในการแหกกฎเลยแหละ
มันจึง นั่นแหละ
พวกนี้มันจะมันอาศัยอะไรอะ อาศัยอำนาจบาตรใหญ่ว่า เนี่ยคือคือสังคมทุกที่มันเป็นอย่างนี้หมดคนในคนผู้นำชุมชนอาจจะเป็นตัวแหกกฎก่อน
ใช่
ทีนี้พอมันแหกกฎอ่ะ คนอื่นก็ทำตามมันมันเวลาคนอื่นเขาทำมันพูดไม่ได้
ก็พูดไม่ได้ก็
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตัวมันเนี่ยแหละเป็นเป็นตัวปัญหาเลย
ใช่
คือถามว่าถ้าเกิดว่าผู้นำ ชุมชนหรือท้องถิ่นอ่ะถ้าเกิดคุณ อยู่ในอยู่ในกรอบอ่ะคนอื่นเขาก็อยู่ในกรอบตาม
ใช่ใช่
แต่ทีนี้พอคุณแม่งไม่อยู่ในกรอบคุณจะไปบอกใครได้ มาบอกผมผมก็ไม่ฟังหรอก
สอนใครก็ไม่ได้แล้ว
สอนลูกเองก็ไม่ฟังแล้วก็อยู่แค่ตรงนี้แหละว่าเหมือนเนี่ย
ใช่
แต่ก่อนเนี่ยที่เขาวางไข่เพราะอะไร เพราะว่าพวกผู้ใหญ่พวกอะไรทั้งอย่างนี่แหละพวกคุณนายกพวกผู้ใหญ่นี่แหละบอกว่าเอาแล้วเอาไปทำบุญ
อ่า
ใช่ไหม ข้ออ้างในการทำบุญแล้วก็ล้อมไข่หน้าเนี่ยข้างหน้าเงี้ย
อืม
ก็ก็มึงนั่นแหละแม่งตัวดี
<laughs>
เออสรุปพระแม่งทำบุญหรือทำบาปไม่รู้ไปทำบุญแล้วได้บาป แล้วแม่งก็เอาเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง
มาเป็นข้ออ้างอีกเนาะ
เออ โดยที่แม่งขัดจิตสำนึกอะ พอคนแม่งพอพอบุญนี่คนแม่งก็บ้าบุญเนาะ
เอ้า
สังคมแม่งก็บ้าบุญบ้าบุญ
นี่แหละ
บ้าบุญบ้าบ้าบุญแบบเนี่ยจนแบบเอาของบาปบุญมาเป็นข้ออ้างในการทำผิด
สังคม สังคมบ้านเราอย่างนี้แหละทุกวันนี้ในวัดธุรกิจทั้งนั้น
อืม ใช่ฮะ
<laughs>
แล้วทีนี้พอแหกกฎมาแล้ว คือมันมีครั้งที่หนึ่งอ่ะมันก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แล้วก็มันก็
ไปเรื่อยๆแหละ
ไปเรื่อยๆจนมันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเวลาคนเขาทำผิด
เอาเอาเอา อ๋อ
จมแล้วป่ะโอ้
จมเอามันโอ้
ไม่ใช่แล้ว พัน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 
พันกัน
ถ้าจมอย่างนี้ก็สวย
โอ้โห ตัวนั้นนะเนาะ
จมอย่างนี้ก็ได้กลับบ้านไว
<laughs> เออ ตัวนั้นแล้วใช่เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ตัวขึ้นก็น่าจะเป็นตัวใหม่
แต่ว่ามันน่าจะมีหลายตัวนะตรงเนี้ย น่าจะอยู่กันหลายตัวเลยแหละ ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้โหลงแม่หน้าไข่ไม่มีการเอาขึ้นนะหน้า
ทางนู้นเขาไปทำอะไรกันมา
ตรงไหนครับ
ไปไปหาเห็ดหาผักหวานนะ โอ้ <laughs> สงน้ำพระ สงได้ม่านบ่ครับเนี่ย
เพียงสองตัว
ตะเพียนสองตัว
อืมไม่กินอ่ะ
เพียนน้อยที หรือว่าไซส์ใหญ่ก็
โอ้ใจสองสามนิ้วเนี่ย
สามนิ้ว ผมเป็นสามนิ้ว
โอ้เจ้า
<laughs> เท่าไหร่
นี่คนนึงก็
ฮะ
คนนึงคนนิน
อันนี้
นะเจ้า เลยรถคันเลือกไป เจ้านั่นแหละได้หลายชั่วโมงทั้งนินทั้งตะเพียนเลย
ตะตะกิด
เข้าเข้าอยู่คนเดียวนะ
นะ
เออได้อยู่คนเดียว แล้วก็คนนี้ข้างในคนนี้
โอ้ทางหุ่นสวยอยู่แล้วหัวทางนั้นนะวะ
ขอให้ทุกมื้อ
<laughs> หากันตรงนี้
อันนั้นเนี่ยเขาดี เจ้านี้ได้หลายชั่วโมง
บ่
อืมคนนี้ไปกิน
เพิ่นมาแต่เช้าที่เพิ่นมาแต่เช้าที่
มาที่เช้านะมาโมงกว่า
อืม
เนี่ยฝ่ายคือเขาอยู่ข้างหลัง
ครับ
ไปกันไกลข้างหลัง
ครับ
โอ้บ่ได้เกือบสิบนาที
อืม
ได้บ่ค่ายละห้าหกตัวได้ผู้เดียวตั้งแต่เช้า
อืม
นั่งอยู่ข้างนั้นมีกินสองคนนี่
เอ๊ะแต่ก็ตะกิดดิ
เลย
ไม่ทันได้กินข้าวเลย <laughs> เข้าดีอยู่คนเดียวเลย
โอ้คันนั้นมาด้วยพี่
ฮะ
ใช่ฝั่งนั้นมาด้วยครับ
โอ้มัน ไปพันกันนะนะ
หลุดไปแล้วนะ
หลุดแล้ว
ดึงคันนี้
<laughs> โมวิ่งเลย
ดึงคันนี้มาด้วยไม่หลุดหรอก
โอ้ขโมยกลับบ้านก่อนนะ <laughs> เอาไว้ไกลหลายขโมยกลับบ้านก่อน
โอ้โหนั้นมันขายได้ยี่สิบหกตัวสิบกิโล
ฮะ
เมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวันก่อน
เมื่อวานนี้ไม่ได้มาไม่ว่าง
ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านหน้านู้นตัวนึง
วันนี้ล่ะ
ตัวนี้มันขึ้นอยู่หน้าลุงนู่น
นู่นขึ้น
หน้าลุงหันเออ
ขึ้นอยู่ทางนู้น
เออขึ้นอยู่
ตรงนั้น
ไม่รู้มันจะซัดไม่ซัด
สองสามครั้งขึ้นอะ
นะ
ทางนั้น
เออขึ้นเมื่อกี้ก็ขึ้นอยู่ ขึ้นก็ตุ้มตุ้มนั้นเนี่ย
นั่นแหละ
หมองเป้าอยู่นั่น
จะได้กันด้วยไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะ ลุ้นลุ้น
บอกเขา ถ้าติดล็อกดังๆด้วยวะ
เอามาคืนมันก่อน ใส่เหยื่อไว้ก่อน
เดือนหน้าเดือนหน้านี่จะมาทุกวัน มารอดูยี่สก ไซส์ยี่สิบกว่าโลนี่
มันจะมีเข้ามาไหม
ห้ามคักห้ามกลับเลยวะ
ถ่ายคลิปอะไรฝนตกดิ ขอตังค์เลย
เก็บแล้วที่นะ โอ้ รีบเก็บแท้ <laughs> ได้ไป ปลาไหลกว่าเพื่อนว่า เก็บเร็วเนี่ย
หนักอยู่
มันก็ มันก็ขึ้นไหลอยู่เนาะปลา
ว่า
แต่มันจะมาถึงบ่
จังหวะตรงนั้น
โอ้นี่เป็นก็เก็บแล้วนี่ <laughs> เก็บแล้วที่ โอ้นึกนึกว่าเก็บหรือว่าเพิ่มก็ ลงยังไม่หมด
เดี๋ยวเพิ่งมา
โอ้ทางทางนั้นเขาหว่านเห ใช่ไหม เหยื่อก้อนโตมาแล้วเหยื่อยี่สกยี่สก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  <laughs> ถึงไหมไม่ถึง <laughs> กลับเลย <laughs>
เบ็ดเสร็จจ้างเขาหมดอ่ะ
โอ้บไหวครับผม กับข้าวไอ้กับขายข้าวนะ
ขายเองนี่มันใช้ขายบอกมันใช้ขายเองงานอื่นทำได้อะ
เอาแต่ก่อนสีข้าวเนาะ
เออข้าว
สีข้าวโอ้โห
ทำขาย
อาบ
หมดแล้ว
อาบน้ำสิบรอบอะวันหนึ่ง
ยันหมดเลยตาตัวตีหมดเลยไปทำงานกรุงเทพกลับมาจ้างเขาตรงนั้นยายใช้ตอนนี้ใช้มารู้เคยค่อยว่ามันคันอยู่ว่าจ้างเขาเอาเคยผู้ดีวะเนี่ย